Waiting
วันนี้เรามีไอเดียสำหรับหลายท่านที่ชอบเตาย่างบาร์บีคิวนะครับ เริ่มต้นจากที่เราใช้ตะแกรงเหล็กนะครับ2ชิ้นมาม้วนเป็นวงกลม หลังจากนั้นเราก็เติมหินลงไปครับ หลังจากนั้นก็ตั้งเสาด้วยท่อ PVC เหล็กนะครับ ดัดโค้งงอ หลังจากนั้นนะครับใช้โซ่ ต่อเชื่อมสามเหลี่ยมของตะแกรงนะครับ หลังจากนั้นก็สามารถปรับระดับได้เลย ใครที่ชอบไอเดียแบบนี้นะครับ ลองกลับไปทำที่บ้าน เราจะได้เตาย่างแบบเก๋ๆและก็ใช้ฟืนด้วยนะครับ